สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้ดูเรื่องอะไรอยู่คะ ถ้ามีเวลานะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาดูจีนคอสตูมโบราณเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ เก้ายอดคุณธรรมพลิกคดีแค้นนะคะ เรื่องนี้จุดดึงดูดก็คือว่าโอ้โหดูแล้วก็ลุ้นนะคะกับจุดจบของไอ้ตัวโกงเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนกระทั่งไปถึงตอนจบสุดท้ายเลยละค่ะ ก็อยากจะให้แบบว่าคนที่โดนกระทำทุกคนนะคะ ได้รับแบบว่าความยุติธรรม แล้วก็ไอ้คนที่เป็นตัวโกงเนี่ยค่ะ มันควรที่จะโดนแก้แค้นนะคะ แล้วก็ได้รับผลกรรมอย่างสุดฤทธิ์นะคะ ตอนดูนี้แทบจะต้องกำมือดูไปด้วย <laughs> มีใครเป็นเหมือนหวานไหมคะเก้ายอดคุณธรรมพลิกคดีแค้นนะคะ ส่วนในตอนจบนั้นถามว่าเป็นอย่างไรบ้างจริงๆมันก็เคลียร์คัดอยู่ถึงผลกรรมนะคะ ของไอ้ตัวโกงที่มันได้รับแล้วก็โอเค มันก็เรียกได้ว่ามีความฟินพอประมาณด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้มันจะเป็นแนวแดกดันสังคมเหมือนกันเนาะ อย่างสมัยก่อนมันเป็นสังคมแบบที่ถ้าใครถูกเรียกว่าเป็นเหล่าซือเป็นอาจารย์ เป็นบัณฑิต แล้วก็เป็นผู้ที่มีความสามารถเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับนับหน้าถือตา แล้วก็ความเคารพนะคะ จากคนทุกแทบจะทุกชนชั้นเลยอะเพื่อนๆ แม้กระทั่งข้าราชการก็ยังมาแบบว่าคารวะก้มหัวให้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ หวานว่าเป็นแนวแบบละครแบบจีนคอสตูมโบราณที่นางเอกแล้วก็เหล่าบรรดาผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยมาเพื่อจะแก้แค้นนะคะ ก็มีความสนุกดีแต่ว่าถ้าเราดูกันไปจนจบเรื่องเนี่ยเราจะถามว่ามันเป็นแนวแบบสนุกสะใจเลยไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นสะใจนะเพื่อนๆเพราะว่าตลอดเส้นทางเนี่ยตลอดเส้นทางของการแก้แค้นนะคะ แม้กระทั่งตัวละครที่สำคัญบางตัวต้องสละชีวิตไปนะคะ แต่ถือได้ว่าการสละชีวิตของนางนั้นน่ะเป็นการทำให้ไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่เป็นตัวโกงมันได้รับผลกรรมได้อย่างเร็วขึ้นแล้วก็เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นละครที่ดูแล้วลุ้นทุกตอนแล้วมันมีอะไรอะไรอะตลอดเวลาเลยนะคะ เหมือนกับว่าไอ้ซีรีส์เรื่องนี้มันวางอะไรบางอย่างไว้ในใจเราค่ะ เรียกว่าวางความกังวลเอาไว้ก็ได้ <laughs> วางความกังวลนะคะ ความหนักใจว่าโอ๊ยไอ้จุดจบของไอ้ตัวโกงมันจะเป็นอย่างไรนะเรานะจะมีความรู้สึกตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลยล่ะค่ะ ถึงจะผ่อนคลายหายใจโล่งนะคะ ถ้านะคะเราคิดเหมือนมโนไปตอนที่เราดูว่าโอ๊ยถ้าเราไปเกิดในสมัยแบบเนี้ยจีนโบราณแบบนี้แล้วก็เรื่องเกิดขึ้นกับเราซึ่งเป็นผู้หญิงแบบนี้นะคะ ยากค่ะบอกเลยว่ายาก เพราะว่ามันต้องเผชิญหน้านะคะกับคนที่ได้รับการยอมรับนับถือจากคนทั้งสังคมในเมืองนี้เลยอ่ะแล้วก็การที่ได้เข้ามาอยู่ในไอ้เรือนเย็บปักถักร้อยที่เนี่ยนะคะก็เพราะว่าเหล่าบรรดาของพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวก็สนับสนุนให้มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีบางฉากบางตอนที่มีความรู้สึกว่า ไม่อยากดูเลยหลับตาได้ไหมเพราะว่ามันคงน่าจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันน่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะมีความผสมผสานทางด้านของจิตวิทยาเข้ามาด้วยนะคะหวานว่าคือดูแล้ว มันสนุกก็จริงมันดูคือยังไงดีล่ะดูแล้วมันพลาดไม่ได้สักตอนหนึ่งแต่ว่ามันก็มีความหนักใจในตอนที่ดูนะคะหวานก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพื่อนๆลองมาดูสิแล้วเพื่อนๆมาคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยค่ะมาบอกหวานด้วยว่าเวลาที่เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะคะคือผู้หญิงส่วนใหญ่ในสมัยนั้นนะคะก็จะมีความ ยังไงดีไร้เดียงสาอ่ะอันนี้มีความไร้เดียงสาแล้วก็มีความนับถือนะคะคนที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วก็นอกจากนี้แล้วพอประสบกับความอยุติธรรมปุ๊บก็อยากที่จะแบบได้ความยุติธรรมอันนี้มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เนาะก็จะแสวงหาความยุติธรรมกันนะคะแต่ว่าเส้นทางนะคะที่จะได้มาซึ่งความยุติธรรมนั้นน่ะจะเห็นได้ว่าการเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องจ่ายราคาที่สูงมากเลยนะคะก็เรียกได้ว่าถึงขนาดต้องจ่ายไอ้จุดนี้เป็นชีวิตของตัวเองก็มีนะคะก็มีการสละเลือดการนองเลือดอะไรแบบนี้มาแล้วล่ะค่ะอย่างตัวละครของหลินลู่หรานนะคะก็เป็นอะไรที่แบบสะเทือนใจค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตอนจบนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะเมิ่งหวันแล้วก็ เถียนเสี่ยวหลิงค่ะก็ร่วมกันไปเป็นพยานนะคะแล้วก็ปักปั๊มอูเหลียนแต่ว่าคำพูดไม่กี่คำของอูเหลียนนะคะก็สามารถที่จะล้มล้างค่ะสิ่งที่เมิ่งหวันกับเถียนเสี่ยวหลิงพูดออกมาได้หมดเลยนะคะโอ้โหมันเป็นตัวโกงที่โคตรๆเลยค่ะไอ้อูเหลียนเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าการ ยังไงดีล่ะการดำเนินการนะคะในศาลอะไรพวกนี้ข้อมูลต่างๆรวมทั้งหลักฐานต่างๆหลังจากที่มันผ่านระยะเวลามาอย่างในเรื่องนะคะมีตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ7ปีที่แล้วเข้ามาด้วยนะคะมันก็ทำให้แบบอูเหลียนซึ่งเป็นตัวโกงสามารถจะปัดตกไปได้อะเพื่อนๆจากนั้นค่ะก็มีนางจางค่ะนางจางนั้นก็ก้าวขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็ได้มาพูดถึงนะคะเรื่องของการค้าประเวณีของผู้หญิงอ่ะว่ามีการแบบล่วงละเมิดอะไรอย่างนี้นะคะในไอ้หออาคารเย็บปักถักร้อยนะคะก็เล่านะคะว่ามันก็เมืองหวานเป็นยังไงนะคะเพื่อที่จะแบบให้อูเหลียนนั้นน่ะไม่มีทางแบล็กเมลพวกเขาได้นะความจริงอะไรแบบนี้นะคะก็นางจางก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของคดีนี้เช่นกันค่ะทีนี้เรื่องราวมันก็จบลงแล้วก็ทุกคนนะคะก็จะมีตอนจบเป็นของตัวเองในเรื่องค่ะซึ่งอย่างของอูเหลียนตัวโกงนะคะก็เป็นไปตามที่พวกเราคาดหวังนั่นแหละค่ะก็น่าสังเวชไปเลยนะคะไม่ได้สงสารอะไรค่ะสมน้ำหน้ามันค่ะอูเหลียนถูกประหารนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไอสิ่งที่เขาหวงแหนมากที่สุดอ่ะมันก็คือมือส่วนไหนที่เขาหวงแหนมากที่สุดก็คือมือของเขานั่นแหละค่ะเพราะว่าเขานั้นนะคะเป็นคนชั่วก็จริงแต่ว่าเขาเป็นผู้ที่รักการปักมากเลยนะคะปักไอ้ดอกไม้อะไรไอ้ดอกพลัมใช่ไหมคะภาษาอังกฤษเขาใช้ PU PLUM นะคะดอกพลัมภาษาจีนดอกอะไร <laughs> นี่นะคะก็ไม่สามารถที่จะปักมันได้อีกแล้วค่ะมันเป็นดอกไม้ที่เขารักนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยอูเหลียนก็เลยเลือกที่จะฆ่าตัวตายโดยการกลืนเข็มเข้าไปค่ะเพื่อนๆยุตินะคะชีวิตที่แบบชอบไปจิ้มจิ้มผู้หญิงคนอื่นนะเพื่อนๆแล้วก็เหมือนกับแบบฆ่าตัวตายใช่ไหมแล้วก็กลืนเข็มเข้าไปเงี้ยให้มันแทง ข้างในของเขานะคะก็เอาเป็นว่าตายแบบนั้นแหละอะทีนี้มาถึงตัวละครเมิ่งหวันกันบ้างนะคะเมิ่งหวันนั้นได้เขียนจดหมายหย่าก่อนที่จะไปฟ้องร้องอูเหลียนแล้วก็ขอให้นะคะทางด้านของฉีหยวนไหวเนี่ยออกมาจากศาลนะคะแล้วก็มาเคลียร์ความสัมพันธ์ก่อนที่จะไปขึ้นศาลเท่านั้นค่ะจึงจะสามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อชื่อเสียงของตระกูลฉุยได้นะคะเพราะฉะนั้นเมิ่งหวันก็ทำหลายๆอย่างทีเดียวในการที่จะแบบว่า ขึ้นไปตัดสินใจเต็มที่แล้วต้องเล่นงานไอ้อูเหลียนให้ได้นะคะแต่ทีนี้คนรอบข้างของเธอนั้นเธอก็ต้องเคลียร์คัดชัดเจนก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็เสียชื่อเสียงของคนที่อยู่ใกล้ชิดนะคะตระกูลที่อยู่ใกล้ชิดเธอนั่นเองทีนี้หลังจากที่คดีคลี่คลายไปแล้วนะคะนางนั้นก็ได้พบกับแบบสถานที่ที่มีทิวทัศน์สวยงามน่าอยู่ค่ะก็ไปอยู่นะคะในที่ที่แบบเธอคิดถึงอ่ะเพื่อนเพื่อนรักนะคะรู้หรันตายไปแล้วแต่ว่าคำสัญญาที่เคยคุยกันไว้ว่าอยากจะอยู่ที่ไหนอยากใช้ชีวิตยังไงเนี่ยมันยังอยู่ในความทรงจำของเมิ่งหวันนะคะเพราะฉะนั้นเมิ่งหวันก็ไปศาลต่อณจุดนั้นนะคะก็มีความซาบซึ้งแต่ก็มีความเศร้าๆนะคะต่อมาตัวละครนะคะเถียนเซียวหลิงบ้างค่ะก็ในที่สุดเถียนเซียวหลิงก็เข้าใจนะคะหลังจากการตายของหลี่ชุนเฟิงค่ะว่านางก็กำลังหลอกตัวเองแล้วก็ผู้อื่นจริงๆด้วยแล้วสิ่งนั้นก็ทำให้นางเสียใจมาโดยตลอด7ปีที่ผ่านมานะคะนางก็รู้ว่าสิ่งที่หลินลู่หรันพูดนั้นมันเป็นความจริงทุกอย่างเลยแต่อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมานั้นนะคะด้วยความที่มีความสุขกับการได้อยู่กับอูเหลียนตัวโกงอะค่ะนางก็เลยรู้สึกว่าตราบใดก็ตามที่แบบสามารถปกป้องตัวเองได้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือคิดในแง่ของว่าถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเนี่ยถ้าปกป้องตัวเองได้เนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่านะคะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ประเมินความหน้าด้านความโลภในเรื่องของกามารมณ์แล้วก็ความไร้ยางอายของอูเหลียนตัวโกงเนี่ยต่ำเกินไปค่ะหลังจากที่อูเหลียนนั้นนะคะได้แบบรังแกนางเรียบร้อยแล้วเนี่ยนางก็ไม่เคยจะผ่านมันไปได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะนางก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยที่นางได้เคยคิดมาน่ะมันเป็นความคิดที่ไร้เดียงสามากๆค่ะนางนั้นก็นึกถึงคำพูดของเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะคะที่เคยเตือนนางมาแล้วแต่ว่ามันก็คือสายไปแล้วจนถึงจุดเนี้ยจุดที่ต้องมาเปิดโปงอูเหลียนในศาลนะคะตลอดเวลาเนี่ยตัวละครตัวนี้นางจะหลบหนีแล้วก็ไม่เต็มใจที่จะเชื่อว่า จะเชื่อว่านางนั้นถูกอูเหลียนหลอกแล้วก็ถูกอูเหลียนข่มขืนทำร้ายอะไรแบบนี้ค่ะก็คือนางพยายามจะซ่อนตัวเองณจุดนี้แล้วก็ปฏิเสธว่าอูเหลียนนั้นทำให้ตัวของนางเองอับอายขายหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นตัวละครที่แบบใช้เรื่องราวอันอื่นมากบพยายามจะกบ ปมนะคะปมที่ตัวเองคิดว่าไม่หนอกอูเหลียนน่ะดีเอาง่ายๆคือมีความเชื่อมั่นในตัวของอูเหลียนโน่นนี่นั่นแต่อย่างไรก็ตามค่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็ตัวละครตัวนี้ก็ทำให้คนดูเหนื่อยเหมือนกันเพราะกว่าที่นางนั้นจะมาแบบตระหนักรู้ค่ะเพื่อนๆมาคิดออกในตอนสุดท้ายตัดสินใจว่าเอาแล้ววะก็จะเนี่ยให้การนะคะเป็นการช่วยเป็นพยานอีกหนึ่งปากที่จะเอาอูเหลียนนั้นรับโทษให้ได้นะคะก็เกือบจะจบเรื่องอ่ะเพื่อนๆมันก็เลยเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะตอนจบนะคะนางก็นู่นแหละค่ะไปเมืองหลวงนะคะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมท่านพ่อท่านแม่ค่ะแล้วก็แน่นอนว่าตัวละครตัวนี้ในอนาคตนะคะก็มีชีวิตที่ดีแน่นอนเพราะว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองหลวงนะคะส่วนตัวละครตัวอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหวงเจียวเจียวเฟิงต้านะคะเซินมู่แล้วก็หลิวซินค่ะก็งานปักนะคะที่หวงเจียวเจียวส่งไปนะคะฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาของท่านจักรพรรดินีเนี่ยก็ได้รับความ ชื่นชมนะคะจากทางฮองเฮาเป็นอย่างมากค่ะดังนั้นแล้วนะคะธุรกิจนะคะงานปักเย็บปักถักร้อยของนางก็ต้องเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆแน่ๆแล้วก็ตอนจบนะคะเราก็จะเห็นว่านางก็กำลังรับสมัครนะคะ ช่างปักใหม่ๆเข้ามาค่ะแล้วก็สิ่งที่ดีมากๆสำหรับตัวละครกลุ่มนี้ก็คือพวกเขาไม่เคยลืมว่าพวกเขานั้นมาจากจุดไหนนะคะแล้วก็ไม่ลืมปณิธานแล้วก็ความตั้งใจที่จะพัฒนาค่ะงานเย็บปักถักร้อยนะคะให้มันดีขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คือมีหวงเจียวเจียวนะคะเป็นตัวตั้งตัวตีเลยค่ะส่วนทางด้านเฟิงต้านั้นนะคะก็กลับไปที่สำนักคุ้มกันภัยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยทำธุรกิจคุ้มกันภัยต่อไปนะคะซึ่งเขานั้นคิดถึงนะคะหลินลู่หลันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะกับเหตุการณ์ที่หลินลู่หลันนั้นได้ช่วยเหลือเขาในป่านะคะโอ้นี่คู่นี้เขาก็มีประสบการณ์ดีๆนะคะ มันเป็นเรื่องราวซึ้งๆอ่ะสำหรับเฟิงต้าแล้วก็หลินลู่หลันนะคะแต่ว่าหลินลู่หลันนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะเพื่อนๆอ่ะทีนี้นะคะด้วยเหตุการณ์ที่จะต้องโค่นไอ้อูเหลียนลงให้ได้ค่ะทางด้านของเซินมู่นะคะก็เลย เรียกว่าต้องเพิกเฉยต่องานนะคะที่เขาต้องรับผิดชอบเขาเป็นข้าราชการนะเพื่อนๆเขาเป็นแบบมือปราบนะคะดังนั้นแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้เขาก็เลยค่ะต้องรีบกลับไปที่หน่วยงานของเขาที่ให้เร็วที่สุดเพื่อไปรับโทษนะคะ <laughs> เพื่อไปรับโทษค่ะเฉินมู่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากที่รับโทษเสร็จแล้วที่หนีแบบราชการมาเพื่อจะมาจัดการไอ้อูเหลียนมาขึ้นศาลอะไรพวกนี้นะคะทีนี้มันมีเรื่องเล่าในละครต่อไปอีกนิดนึงนะคะพอหลังจากที่เขาแบบรับโทษเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางด้านของหัวหน้างานก็บอกว่าเดี๋ยวเอาตำแหน่งเนาะคืนสถานะแบบหลิวซินกวนไปแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธนะคะเพราะว่าเขานั้นแบบคือยังไงดีล่ะเขาเอาไอ้ เหมือนปิ่นอะเพื่อนๆปิ่นหรือว่ากิฟติดผมมุกอะค่ะเป็นปิ่นมุกของลู่หลันนะคะขึ้นมาแล้วก็แบบเอามาดูอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบลงแล้วก็หมายความว่าคือไม่มีลู่หลันอยู่บนโลกนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยชะตากรรมระหว่างเขากับทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็คือจบลงเช่นเดียวกันนะคะเขาก็ไม่อยากจะทำงานจุดนี้ต่อไปอีกแล้วนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะว่าสรุปชีวิตของทุกคนที่อยู่ในเรื่องนี้นะคะดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นทุกคนมีหนทางชีวิตของตัวเองค่ะแต่นะคะทุกคนนั้นจะรู้สึกว่าไม่มีใครอยากจะเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเลยเพราะว่าชีวิตของพวกเขามันไม่ควรที่จะเป็นแบบที่มันต้องไปเจอมาเมื่อสมัยก่อนนะคะถ้าไม่เจอไอ้เหตุการณ์แบบนั้นหรือว่าถ้าไม่เจอไอ้อูเหลียนเนี่ยพวกเขาคงจะมีความสุขกันมากกว่านี้ค่ะเรื่องนี้นะคะมันจะเป็นซีรีส์ในแนวแบบว่าทุกคนมีโชคชะตาเป็นของตัวเองแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วโชคชะตาของผู้หญิงในเรื่องเนี่ยต้องการที่จะได้ความยุติธรรมมานะคะเพราะฉะนั้นจะต้องแลกกับความโชคดีในชีวิตไปบ้างแล้วก็ความยุติธรรมในเรื่องนี้ก็มาค่อนข้างล่าช้านะคะซึ่งก็ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนบทนะคะ ว่ามันช้าขนาดนี้เลยนะคะก็จนจบแบบพวกเราถึงจะได้หายใจโล่งนะคะความเศร้าโศกแล้วก็ความขุ่นเคืองในใจของคนดูเราก็มีอยู่ตลอดทั้งเรื่องแต่ก็ไปบรรเทาแล้วก็โล่งได้ทุกสิ่งอย่างในตอนจบนั่นแหละค่ะก็เอาเป็นว่านะคะเรื่องนี้ก็เป็นตอนจบที่มีความสมบูรณ์แบบเนาะหวานว่าเคลียร์คัดในทุกประเด็นเลยนะคะถามว่ามีตอนพิเศษเพิ่มขึ้นมาไหมโอ้เรื่องนี้มีตอนพิเศษขึ้นมานะคะเป็นเหมือนกับพื้นที่คู่ขนานค่ะซึ่งก็จะแสดงถึงชีวิตของตัวละครที่มีความสุขแบบธรรมดาธรรมดาของชีวิตของแต่ละคนนะคะชดเชยความเสียใจในชาติที่แล้วให้พวกเราได้ดูไปด้วยค่ะเห็นไหมเขาก็รู้แหละว่าบทละครที่เขาทำมามันสร้างความกังวลใจให้กับคนดูนะคะจนต้องมีตอนพิเศษออกมาให้พวกเราดูแบบนี้นะคะเราจะได้เห็นท่านพ่อท่านแม่ของตระกูลเมิ่งนะคะหย่าร้างกันแล้วก็เมิ่งหวันนั้นก็อาศัยอยู่กับท่านแม่ของนางค่ะนี่แม่ของแม่นางเมิ่งเนี่ยนะคะก็ไม่ถือว่าการแต่งงานนั้นเป็นวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของครอบครัวของนางอีกต่อไปแล้วนะคะ เป็นท่านแม่ที่แบบให้ความเคารพความคิดของลูกสาวก็คือเมิ่งหวันเป็นอย่างมากแล้วก็รักเมิ่งหวันมากๆมอบอิสระอันยิ่งใหญ่ให้กับเมิ่งหวันเป็นผู้ที่เลือกเองนะคะดังนั้นแล้วนะคะเมิ่งหวันกับอาฉุยหยวนว่ายนี่ก็เลยฟื้นคืนความสัมพันธ์กันใหม่ค่ะแต่ว่าในชีวิตนี้ของนางนะคะนางนั้นก็เรียกได้ว่าไม่คือยังไงดีล่ะก็ไม่มีอะไรยุ่งเกี่ยวกับไอ้อูเหลียนอีกแล้วนะคะเป็นเพียงแค่ คนธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ส่วนทางด้านของลู่หลานนะคะ ก็ต้องแต่งงานกับคนรักของนางแน่นอนค่ะ ก็เอาเป็นว่าดวงตาของตัวละครลู่หลานนะคะ ในตอนพิเศษนี้ก็ไม่ได้เต็มไปด้วยความสิ้นหวังอีกแล้ว แต่ว่าเปี่ยมไปด้วยความสุขแล้วก็ความคาดหวังกับอนาคตนะคะ ซึ่งเมิ่งหวันนั้นนะคะ ก็ได้เห็นความสุขของลู่หลานเพื่อนรักของเธอค่ะ นี้ในวันแต่งงานของลู่หลานนะคะ ก็ได้พบกันในช่วงระหว่างทางนั่นแหละ ก็เอาเป็นว่านะคะ ถ้าไม่มีอูเหลียนเข้ามาปุ๊บเนี่ยลู่หลันนะคะ กับทางด้านเมิ่งหวันก็จะไม่ได้สนิทกันเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นเมิ่งหวันนะคะ ที่จำลู่หลันได้ ทีนี้หลังจากที่ทั้งคู่นั้นมาเจอกันในอีกภาคพิเศษที่เป็นแบบชีวิตใหม่นะคะ พวกนางนั้นก็เดินผ่านกันไปแบบที่ไม่ได้รู้จักกันนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความเอ๊ะ เอ๊ะ คือรู้สึกว่าคุ้นเคยกันมากเลยค่ะ ผู้ที่เห็นความสุขนะคะของลู่หลานเช่นกันก็คือหลี่ฉุนเฟิง แล้วก็ทางด้านตัวละครของเถียนเสี่ยวหลิงนะคะ พวกเขานั้นก็ฉากจบจะอยู่บริเวณลานบ้านนะคะ ที่แบบลู่หลานจัดพิธีแต่งงานกันอยู่ตรงนั้นเองนั่นแหละค่ะ พวกเขาก็คิดแบบไม่คิดถึงกันอีกในชีวิตนี้ แล้วก็พวกเขานั้นก็มีความสุขเป็น2เท่าเลยนะคะ ก็เดิมทีนะคะทางด้านตัวละครเฉินมู่บ้างค่ะ คิดว่านะคะพวกเราเนี่ยอาจจะแบบลุ้นกันว่าอุ้ยเฉินมู่ก็รักลู่หลันมากๆ คิดว่าถ้ามีภาคพิเศษขึ้นมาพวกเขาจะได้คู่กันใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆตัวละครเฉินมู่เนี่ยก็คือพวกเขาไม่ได้พบกันอีก ในชีวิตนี้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะเฉินมู่ก็ไม่ได้เป็นแบบข้าราชการอีกต่อไปนะคะ เขากลายเป็นหัวขโมยที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ แล้วเขาก็เชี่ยวชาญในการปล้นคนรวยเอาไปแจกคนจนนะคะ ซึ่งในชาติที่เราดูละครมาในตอนยาวๆเนี่ยเฉินมู่เป็นเหมือนกับมือปราบนะเพื่อนๆมือปราบนะคะ แต่ว่าพอมาชาติใหม่ในตอนพิเศษเขากลายเป็นหัวขโมยค่ะ ก็สร้างเสียงหัวเราะกันนะขำๆให้พวกเราได้นะคะ ส่วนสำหรับตัวละครนะคะ หลิวซานเหนียงค่ะ ก็ยังคู่ควรกับฉายาว่าเป็นวีรสตรีอยู่ด้วยนะคะ นางนั้นก็ยังคงทำตัวกล้าหาญสุดๆ แล้วก็แบบโอ้โหรักความชอบธรรมเว่อร์ๆเลยค่ะ นางนั้นนะคะไม่เพียงแต่ช่วยเฉินมู่ที่ถูกไล่ล่าโดยไอ้มือปราบนะคะของรัฐอะไรแบบนี้ แต่ว่ายังช่วยนะคะอีกคนหนึ่งก็คือหยวนเหมยที่ถูกฝึกสอนโดยหัวหน้าคณะละครนะคะ ให้มาอยู่ในความดูแลของตัวเองอีกด้วยสำหรับหลิวซานเหนียงค่ะ ดังนั้นแล้วชีวิตนี้นะคะ ทุกคนมีความสุขกันมากๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ก้าวหน้าเร็วที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดนะคะ ของเรื่องก็คือตัวละครหลิวซินค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เมิ่งหวานนั้นจะแต่งงานนะคะ ก็ทางด้านของหลิวซินนั้นก็มีลูกนะคะ ไป2คนแล้ว แล้วก็ในชีวิตนี้นะคะ พวกเขาก็เป็นคู่รักที่มีความสุขหวานแหววกันโพดๆเลยล่ะค่ะสำหรับทางด้านเฟิงต้าบ้างนะคะ เฟิงต้าก็ในชาตินี้นะคะ ที่เป็นตอนพิเศษก็ไม่ได้ทำงานในแบบไม่ได้เปิดสำนักคุ้มกันภัยอะไรแล้วนะคะ แต่ว่ากลายเป็นแบบว่าคนที่ชอบงานเย็บปักถักร้อยเวอร์ๆค่ะ น่ารักดีนะคะ แล้วก็เปิดร้านขายหมึกอีกต่างหากนะคะ ก็เอาเป็นว่ามีชีวิตที่ทุกคนมีรอยยิ้มให้กันและกันนะคะ ทีนี้ถามว่าไอ้หอเย็บปักถักร้อยยังคงอยู่ไหมอยู่ค่ะเพื่อนๆ ยังคงดำเนินกิจการต่อไปนะคะ โดยที่เจ้าของก็เป็นหวงเจียวเจียวนะคะ ซึ่งก็เปิดเวิร์กช็อปก็คือเปิด train เปิดสอนการเย็บปักถักร้อยด้วย โดยที่ค่าสอนเพียงแค่100หยวน100กวนเท่านั้นนะคะ ต้องแบบว่าใครอยากเรียนก็เสียเงิน100กวนแล้วก็เข้าไปเป็นลูกศิษย์ได้ค่ะ ถามว่ามีคู่แข่งไหมมีนะคะ ก็กลายเป็นว่าบ้านปักนะคะหวงจีค่ะ ก็มีกับไอเหยียนวี่นะคะเหยียนวี่กับหวงจีค่ะ ก็เปิดกันอยู่2ที่เป็นคู่แข่งกัน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรงนะคะ โอ้โห เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่จบไปแล้วมีทั้งจบแบบสมบูรณ์แบบนะคะ ในตอนคือเรียกว่าไงดีในตอนที่เป็นเนื้อหาหลักนะคะ แต่ว่าตอนที่เนื้อหาหลักจบ พวกเราจะยังรู้สึกว่ามีความเศร้าโศกอยู่ แต่พอมีตอนพิเศษขึ้นมานะคะ กับชีวิตที่แบบว่าเหมือนกับรีเซ็ตทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ ไม่มีตัวละครไอ้อูเหลียนเลยเนี่ย คือทุกคนมีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็แนะนำเรื่องนี้เนาะ ดูแล้วเหมือนว่ามันมีอะไรๆในชีวิตให้พวกเราได้คิดตาม แล้วก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วก็ติดมากๆเลย เพราะว่าก็ลุ้นสุดๆว่าหากขอให้ความยุติธรรมเนี่ยมันกลับมานะคะ สู่ผู้ที่ทำความดีแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนะคะ เก้ายอดคุณธรรมพลิกคดีแค้นค่ะ หวานลาไปก่อนสำหรับ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ สวัสดีค่ะ